พี่แจ็ค
Okay, so อืม
ก่อนอื่นเลยครับ ผมอยากจะบอกพี่แจ็คว่า วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมาเหมือนแบบ เหมือนเป็นงานระดับชาติ เพื่อมาต้อนรับคุณอยากให้คุณทักทายแฟนๆของแพนทีนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับ
Okay, so right here they're uh, crowded of media and it's like the national events in Thailand right now. So could you please greet our media right here, please?
Oh, thank you, media, for for coming here. You know, uh, uh, sacrificing your precious time to be here, and I'm thankful. I'm uh, very blessed, and I've never seen this many people in a room like this. Yeah, so ขอบคุณครับ
ค่ะก็คุณจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของทุกคนมารวมอยู่ที่นี่ ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้อยู่ในห้องไซส์แบบนี้เนาะต้องบอกว่าเขายินดีมากๆนะคะ
วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงภาพยนตร์โฆษณาเมื่อสักครู่นี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับ
อือหือ
พี่แจ็คของเรานะฮะเป็นตัวแทนของ Spokesperson คนล่าสุดจากแพนทีนในแคมเปญนี้ผมบอกได้เลยว่ามันปังมาก ๆ เพราะว่าแพนทีนมีหวัง เออ ผมอยากให้คุณเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างที่คุณได้เป็น
<laughs> Okay.
Spokesperson คนล่าสุดของแพนทีนครับ
Okay, so how do you feel as the latest spokesperson of Pantene?
Oh, I'm uh, I'm blessed and I'm grateful, and uh, you know, I've I I feel a very deep connection with the brand and the story uh, because all. Oh, you want me to speak slow, slower? Okay. I, I I feel like because my me every day, I uh, I damage my hair a lot, right? I performance, this and that, events, and you know that. And, but then after after um, working together, you know, I got introduced to a lot of like new uh, products and new. Is it too much?
จดเขาจดอยู่ครับ
<laughs>
<laughs> เลคเชอร์
Yeah, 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 yeah. I, I, I'm, uh, you know, I just got introduced to another world, and um, I'm, I'm, I feel like I'm protected, and I feel like I have healthier hair.
It's okay, you can speak as much because I have like a lot of space to write on. <laughs> ก็อย่างแรกเลยนะคะต้องบอกว่าเขารู้สึกแบบยินดีมากๆ คือ grateful มากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาพอได้เป็นส่วนหนึ่งนะของ Pantene เขาเหมือนมี deep connection นะคะ เป็นความเขาเรียกว่าความเชื่อมโยงกันนะคะ ลึกๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนเขาได้เข้าสู่ได้แนะนำเข้าสู่อีกโลกหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ hair care นะคะ ที่เขาได้เป็น spokesperson เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ทุกวันกับการทำงานของคุณแจ็คนะคะเขาเรื่องผมเนี่ยเขาเหมือนทำลายทุกวันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า hair look เองหรือว่า hair style ต่างๆนะคะ